โอเคนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม freefire เช่นเคยนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ใน map หมาป่าเดียวดายถ้าน้องๆอยากให้พี่เล่นใน map ไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับและก็ถ้าน้องๆอยากให้พี่ cast เกมอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับตอนนี้พี่ก็หาเกม cast อยู่ ก็น้องๆชอบเกมอะไรชอบดูเกมอะไรก็บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่ cast ให้ดู มาดิ เป้งเม็ดหนึ่งเฮียแม่งร้องอย่างโปรอ่ะ ดันเลยกูเอาเลยเฮียแม่งเจ็บนะหน้ากระโดดปาดซ้ายเป้ง แดงเชือกเหลืองเม็ดเดียวเองนะตะกี้เนี่ยเกินไปเป้าไอ้นาย ไม่โดน ไม่ แม่งอัดตัวกูหนึ่งเม็ดอ่ะ ขอพันลำเอาเฮียแม่งกูพันยาเลยมาดิ จูหลบหลบก่อนละกัน เฮ้ยโอ้โหแม่งเล่นระเบิดด้วยไม่โดนกูหลอกไอ้ควาย มาดิ เอื้อ มา กูขอจริงละ กูขอเม็ดเดียวล่วงได้ปะมาดิ โอ้โหมันไม่กล้าโผล่เลยมาดิโอ้ยไม่โดนโอ้ยเหี้ยกูเออเดี๋ยวแป๊บนึง มันดันมาว่ะมันจะเอากูว่ะใจเย็นดิ มาเป้งไอ้เหี้ยเข้าหัวเม็ดหนึ่งร้อง เจอสเต็ปอย่างพี่ไป นี่เหี้ยแม่ง หัวเน้นๆเกินไป แม่งแบบขึ้นสวนกลับด้วยนะแม่งมีสวนกลับด้วยตะกี้เนี่ย สวนกลับโคตรโหด อะไรครับ มาดิ จะเล่นปืนไหนหรอ กอซ่าเหรอจ๊ะ พี่ขอลุ้นรักกะโอ้โหแม่งกอซ่าด้วยกอซ่าจริงด้วย มาดิ กูนึกว่ามึงจะโหดเนาะระยะไกลก็ได้นะ จะเล่นปืนไหนก็ได้ เฮ้ย แม่งโอ้โหแม่งยิงโคตรแรงใจเย็นดีกูพันยาก่อนดิ เอาเฮียแม่ง โอ้โห สวนกลับโอ้แม่ง เมาแม่งหล่อนไอ้เฮียแม่งเล็งไม่โดนเลยตะเกียบอะ เฮียแม่งไม่ให้กูพันยาเลยสัตว์ เดี๋ยวมึงเจอกู ชิวๆสองหนึ่งซิลเกิร์ต ไอตัวนี้น่าจะตึงอยู่แหละแต่แบบคือแบบพี่เล่นโหดไงอืม มันก็ไม่ไหวพี่หรอก มันน่าจะแพ้ ไม่มันก็กูนี่แหละไอสัตว์ มาดิกูดันเลยไม่เอาไม่เอาเฮียแล้วไม่สนใจใครแล้วมาดินี่สองเม็ดไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งกูเกือบตาย <laughs> เหลือสอง เลือดเหลือสองไอ้เหี้ยแม่งได้ไงวะเฮ้อ คือแบบพี่แม่งสวนกลับโคตรโหดสองเม็ดล่วง ร้องอ่ะตะเกียบได้แม่งร้องอ่ะ ยู เอ็ม พี รักกัน อีกกระบอกหนึ่งมาดิ อืมซ้อมกระโดดปาดซ้ายปาดขวากระโดดซกกระโดด กระโดดซับปืนมาดิกูขอแบบสุดเดียวนะมาดิ ขวากระโดดปาดขวาปืดไม่โดนโอ้ยเอาไอวอลไม่ติดไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยใช่ไหม ไอวอลแม่งโผล่มาได้ได้ไงอ่ะ ทะลุไอวอลเลยมันโปรหรือเปล่าน้องๆน้องๆมันโปรหรือเปล่า กูขอแก้มือก่อนละกันนะ แก้ตัวก็ได้ มาดิ เออเข้าหัวแม่หนึ่งเจ็บ ดันเลยรอบนี้ กระโดดปาดซ้ายอืม ไอวอสวย มาดิ มาดิพันยาหรอมาดิมึงเจอสเต็ปนักแข่งแล้ว นี่เข้าหัวซับปืน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่ไม่ตายได้ไงอ่ะเฮ้ยมันไม่ตายได้ไงอ่ะโอ้ เจ้ากูหัวร้อนละ เอาดิวอลจริงละ แม่งโคตรร้อนอะตอนเนี้ย ไม่ได้เปิดแอร์ไงประเด็นนะ โอ้โหสกาเหรอ ระยะไกลเหรอมาดิ สามเม็ดล่วงขอสามเม็ดนะไม่โดนนี่เขาสามเม็ดล่วงเฮียแม่งสามเม็ดจริงเข้ายิงเข้าตัวเม็ดหนึ่งอ่ะ อีกสองเม็ดเข้าหัวแดงเทือก ก็โหดเกิน คือแบบเก่งเกินไงขอแบบสามเม็ดก็สามเม็ดอ่ะ เกมนี้ขอสองเม็ดแตกปะ ทำได้ไหม โดนปัดหัวไม่เจอเฮ้ยไม่โดนไอ้ไอวอสวยไอวอโคตรเร็วอะครับ ไหน มาดิ มาดิวัดเลยป่ะวัดเอ้าไอ้เชี่ยแม่งโอ้โหแม่ง reload ไอ้สัส เมื่อกี้เนี่ยพี่แม่งพลาดว่ะ ปุ่มมันหลอน มาดิ ไหนโอ้โหยังอยู่ที่เดิมเหรอจ๊ะโอ้โหดันเหรอจ๊ะน้องมาดิไม่โดน อืมกูรู้ละนี่ เจอสเต็ปนักแข่งกระโดดปัดขวามาดิวัดปะล่าวัดปะล่าวัดปะล่าเฮียเข้าหัวนะน่าจุกหลบอย่างไวมาดิ ดันเหรอ มากูไม่เคยกลัวกูไม่พันยาด้วยเพราะไม่มียา อึ๊บโอ้โหเฮียกูล้น เฮียระยะใกล้โอ้โหแม่งชิบหายละ ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮียแม่ง เฮียแม่งล้นจัดอะ จริงๆพี่ก็แบบ ต่อให้นะ เผื่อแบบ เกมสุดท้ายมันจะได้ตึงไงขอเล่นเป็นดีเถอะสองขวางละกัน ยังเอาครับผมเกมนี้ ก็รู้สึกว่าชิลนะ ถ้าพี่เอาจริงอ่ะกูขอจริงละ มาดิ จังหวะนี้ไหนกระโดดปาดหัวเจอจะเอ๋เป้งไม่โดนเป้งเออ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงกดตัวกูเหรอวะ กูต่อยแม่งเลยโอ้โหแม่งกดตัวไอ้เหี้ยแม่งแม่งกลัวกูอ่ะ โอ้โหเกินไปไอ้เหี้ย เกมที่สองเลยละกันแม่งแม่งกดตัวมันกดสองเม็ดว่าเมื่อกี้นะ มันลูกซองยาวไง เฮ้ยเอา มันไม่แฟร์เลย <coughs> มาดิดีเซิร์ตก็มาดิครับผม จังหวะนี้ จังหวะนี้ว่าไง อือหือชุดขาวด้วยหมวกขาว นี่เม็ดเดียวเฮียแม่ง เปลี่ยนชุดนะคราวหน้า น่าจะใส่ชุดดำนะครับผม เม็ดเดียวร่วงคิดดูเฮียแม่งไม่ได้ฟุกนะตะกี้นะ ขอขออีกเม็ดละกัน เผื่อแบบน้องๆจะได้เชื่อว่าพี่โหดเป้งไม่โดนเฮียแม่งน่าจะฟุกแหละมาดิ มาดิ กูขอเม็ดเป้งโอ้โหแม่งหลบได้ไอ้เฮียแม่งหลบเก่งนะน่า เป้งโอ้โหไม่โดนไอวอไอ้เฮียอย่างไกลเลย กดไอวอซ่อมไม่ติดอ่ะนี่ นี่เฮียเข้าตัวไปดินี่ เป้งไม่โดน เป้งโอ้โหกูขอนัดนี้ละเป้งโอ้โหเชี่ยแม่งกูตาย อือหือเฮียแม่ง ยิงไม่ออกไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ถือว่าพี่อ่อยให้ละกันโอ้โหเกมนี้กูจะแพ้ไม่ได้นะ เกมที่แล้วก็แพ้แล้วอ่ะคิดดูดิ เกมนี้ขอจริงละ สองควงเหรอมาดิได้เดี๋ยวมึงเจอพี่ มึงไม่รู้จักกูเหรอ ไหนสองควง <laughs> เกินไป นี่จ้าเอ๋ลูกพ่อ ไงยังไงยังไงอ้าวไม่เห็นเหรอเป้งเข้าหัวเจ็บนั่นน่ะเป้งไม่โดน ไอวอลเอ้ยไอวอลไม่ติดโอ้โหเฮียแม่ง มาดิ เป้งโอ้โหมาดิกูไม่ให้พานยาหรอกเป้งโอ้โหแม่งเหมาหล่อน รีโหลดแป๊บหนึ่งจุกเป้ง หัวแดงเถือกนั้นๆพี่ก็ไม่อยากจำมั่วครับพอดีก็ ก็น้องๆก็เห็นนะครับว่าฝีมือพี่เป็นยังไงอะครับ ก็โหดนะครับก็โหดอยู่แบบ ก็แถวหน้าของแบบเกม freefire เนี่ย อะไรวะพูดเหี้ยอะไรวะ มาดิโฟกัสกับเกมเป้งไม่โดน มาดิไหนเป้งไม่โดนไอ้บอสวยกระโดดปัดข้างหลังเป้งเข้าหัวเม็ดนึง เป้งไม่โดนอืมแม่งกดตัวอัดตัวอีกแล้วกูเบื่อไว้พวกอัดตัวเชี่ย เกินไป เฮ้ยเกมนี้แม่งสูสีวะ ยืมพีนะ มาดิ ขอจริงละ ยังไงกระโดดไปกระโดดมา มาดิ หลอกโอ้โหข้างบนเดี๋ยวเจอมึงละมาดิ อ้าวอ้าวโอ้โหแม่งเลย นี่เข้าหัวเม็ดหนึ่งสวยเจ็บนั่นน่านั่นแน่จะไปไหนเหรอจ๊ะดันเลยเฮียร้องเฮ้ย เอาเมาเมาเมาเฮ้ย อืมเข้าหัวนะเข้าหัวนะ ไม่มีเรื่องเลยนะตะกี้นะไม่มีเรื่องนะเข้าหัวนะ อืมเฮียแม่งเมากูหลอนนะเฮีย เมาพี่มันหลอน หรือกูหลอนเองวะ มาดิ เจอสเต็ปกูไปเป็นไง อ้าวยืนเอ๋อไอ้ควาย เฮ้ยมาดิจริงพี่ไม่อยากยิงนะคือแบบพี่ยิงเรียกเฉยๆนี่เข้าหัวโอ้โหห้าเม็ดไม่ตาย ห้าเม็ดปะ เจ็บนั่นหน้ากูขอดันเลย จะเอ๋ลูกพ่อปื๊ดเม็ดเดียวล่วง <laughs> เป็นไงล่ะ เจอความโหดของพี่ ยู เอ็ม พี ก็โหดอะครับ ไม่มีเหลืองเลย น้องๆแบบ เห็นพี่โหดปะก็ ถ้าคิดว่าโหดก็กดติดตามพี่ด้วยนะครับผม อืมอยู่แล้ว มาดิ โอ้โหแม่ง ยู เอ็ม พี เฮ้ย เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ดีเซิร์ตเจอได้ โอ้เกมนี้ชิลรู้สึกว่าจะชนะนะ เกมเนี้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ยโอ้โหแม่งเลยเป้งสวย ไอวอลโคตรเร็วนอนนั้น บูยะ โคตรเอาอะครับอืม ห้าคิว เย็ดชี่ โอเคนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย